รถพ่วงเขาเบียดซ้ายเบียดขวาเบียดจะให้ตกทางนะคะพี่
ฮะ
ค่ะพี่เนี่ยรถพ่วงนะคะก่อนจะเข้าปากคนไซนะคะพี่ เนี่ยเด็กเด็กเต็มรถเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับแป๊บนึงพี่มาหาทางออกก่อน
ใช่กำลังขับรถนี่รถพ่วง5-6 คันเบียดหมดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เบียดซ้ายเบียดขวาเนี่ยเธอพ่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
มัน7-8 คันหมดเลยค่ะนี่พี่ นี่7-8 คันนะคะพี่ช่วยดักให้หน่อยอยู่ตรงแยกนี่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่มันจอดไม่ได้จอดนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับรถเดี๋ยวผมจะกลับรถพี่เดี๋ยวผมจะกลับรถแป๊บนึง
พี่ช่วยมาดักให้หน่อยละค่ะ7-8 คันหมดเลยค่ะนี่
เดี๋ยวผมจะกลับรถ
เขาเบียดซ้ายเบียดขวาประกบหน้าประกบหลังหมดเลยนะคะ
เดี๋ยว ได้พี่ได้ใจเย็นพี่โอ๊ต
เนี่ยก่อนจะถึงแยกประโคนชัยนะคะ7-8
เอามีดเอา
คันมาเลยนะคะ
พี่ดักตรงแยกเลย
ดักให้หน่อยค่ะดักเลยค่ะหมดทุกคันเลยค่ะ
ไอ้ขั้นหัวสีทองไอ้หัวสีชมพู
หนูไลหนู